สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ย้อนคำทำนาย บาบาวานก้า แม่หมอตาบอดทำนายดวงชะตาโลกปี 2023 ย้อนคำทำนายบาบาวันก้า แม่หมอดูชื่อดัง ชาวบัลแกเรีย ทำนายดวงชะตาโลกก่อนจะเสียชีวิตเปิดคำทำนายในปี 2023 แม่หมอดูบาบาวันก้า หรือนอสตราดามุสแห่งบอลคาน หมอดูชื่อดังชาวบัลแกเรียที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2539 ได้เคยทำนายดวงชะตาโลกไว้ ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายทำให้เป็นที่ตกตะลึงมาก แต่ก็มีหลายคำทำนายที่คลุมเครือและยังไม่เกิด โดยเมื่อ 28 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานั้น เว็บไซต์ History Channel ได้เผยคำทำนายดวงชะตาโลกปี 2023 หรือปี 2566 ของบาบาวันกาหรือนอสตราดามุสแห่งบอลคาน ระบุว่าสึนามิพายุสุริยะหรือการปลดปล่อยพลังงานอย่างรุนแรงจากดวงอาทิตย์ โดยที่กระแสของอนุภาคพลังงานสูง ที่มีทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอน พัดพาจากดวงอาทิตย์ด้วยปริมาณและความเร็วกว่าระดับปกติในปี 2023 และทำให้ไฟฟ้าระบบสื่อสารรวมถึงอินเทอร์เน็ตล่ม นอกจากนี้ วงโคจรโลกจะเปลี่ยน โดยแม่หมอดูบาบาวันก้าใบ้ว่า สาเหตุที่วงโคจรโลกจะเปลี่ยนเป็นเพราะแรงกระแทกของอุกกาบาตที่ชนโลก ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงของวงโคจรเกิดขึ้นจริง จะสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะอุณหภูมิที่จะเพิ่มสูงขึ้น ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งรุนแรงมากพอที่จะนำไปสู่จุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ ในปีนี้ 2023 จะมีการทดลองอาวุธชีวภาพ โดยประเทศมหาอำนาจทั้งนี้ ทางแม่หมอบาบาวันก้า ไม่ได้ระบุว่ามหาอำนาจที่ว่านั้นคือชาติใด อย่างไรก็ตามคำทำนายทายทักอนาคตโลกของแม่เฒ่าบาบาวันก้า ที่ผ่านมานั้นมีทั้งถูกและผิด แต่ที่ทำให้ยังมีชื่อเสียงโด่งดังถึงขณะนี้ แม้จะเสียชีวิตไปนานแล้ว เนื่องจากคำทำนายเรื่องใหญ่ๆ ได้เกิดขึ้นจริง ได้แก่ การเกิดวินาศกรรม 9/11 ของสหรัฐอเมริกา อังกฤษถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป หรือ Brexit บารักโอบามาชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ เกิดสึนามิในปี 2547 วันเสียชีวิตของเธอ รวมทั้งยังเกิดเหตุการณ์อื่นๆ อีกหลายเหตุการณ์ที่ตรงตามคำทำนายของบาบาวันกา ความคืบหน้าล่าสุด ติงนักเรียนใส่บาตรทิพย์ พระพยอมติงนักเรียนใส่บาตรแบบดิจิตอลใช้วิชามารทำบุญยังแอบโกง จากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอ เด็กนักเรียนนั่งใส่บาตรแบบดิจิตอลทำเอาพระเดินอมยิ้ม โดยเด็กนักเรียนคนดังกล่าวนั้นตั้งใจนำของมาทำบุญในวันครบรอบก่อตั้งโรงเรียนแต่ลืมของไว้ที่บ้านตั้งใจอยากทำบุญจึงใช้ภาพในอินเทอร์เน็ตมาเลื่อนถวายใส่บาตรผ่านจอมือถือแทน ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวกับพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเปิดเผยว่า พูดถึงเรื่องไหวพริบของเด็กคนนี้ถือว่ามาแรงแต่ควรจะเป็นกุศลฝ่ายดีฝ่ายงามหรือไม่เอารัดเอาเปรียบใครใช้ไหวพริบปฏิภาณไม่ค่อยสร้างสรรค์ ควรอยู่กับความซื่อตรงความฉลาดแบบนี้ต่อไปในอนาคตก็กังวลว่าจะใช้ไปในทางที่ผิดๆเพราะว่าแม้กระทั่งบุญยังแอบโกงเก็บภาพมาทั้งที่ตัวเองนั้นไม่มีของมาทำบุญ คนแบบนี้น่ากลัวไม่ได้ทำบุญแต่อยากได้หน้าอยากได้บุญ เขาถึงบอกว่าความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองอย่าไปโกงคนอื่น แล้วไปลักลอบเก็บภาพมาทำบุญออนไลน์ และมาฉวยโอกาสทำบุญคือใช้วิชามาร ถ้าเด็กใช้วิชามารแม้กระทั่งทำบุญต่อไปคงมีการทุจริตการโกงจะแนบเนียนมากกว่านี้ถ้าโตไป น้องๆหนูๆทั้งหลาย ถ้าทำบุญแล้วไม่มีของให้ไปร่วมอนุโมทนากับเขาก็เป็นบุญแล้ว การอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นบุญ การยินดีกับเขาในบุญของเขาเราก็พลอยได้ไปด้วย บุญคือการปลื้มใจ การฟอกใจ ร่วมยินดีอนุโมทนาบุญกับเขา ดับริษยาในใจเรานั้นมันก็ได้บุญ ให้กิเลสความสกปรกมันหายไปเอาเทคโนโลยีมาใช้ หลวงพ่อพุทธทาสถึงบอกไว้ว่า ต่อไปโลกจะวิวัฒนาการมากขึ้น แล้วจะนำไปสู่วินาศทางศีลธรรม เพราะฉะนั้นน่ะฝากไว้ว่าอย่าขโมยบุญอย่าโกงบุญใคร อย่าอิงแอบเทคโนโลยีเพื่อร่วมกิจกรรมบุญทุกอย่างให้อยู่ที่เจตนาหากเจตนาดีก็ดีอย่าไปเอาอย่างเลย ทำน้อยหรือไม่มีเงินก็ทำได้ภิกษุณีปายเผยเห็นรางๆใบ นี่คือนายกคนต่อไป จะไม่ได้เห็นคนเก่ากลับมาอีก ภิกษุณีปลายหรือหมอปลายพรายกระซิบ เผยคำทำนายนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีลักษณะแบบนี้พร้อมยืนยันครึ่งปีหลังอันธพาลครองเมืองแต่หลังตั้งรัฐบาลใหม่ไม่มีเหตุรุนแรง ช่วงใกล้สิ้นปี 2565 Daily New Online รายงานบทสัมภาษณ์ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบเปิดเผยถึงสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงครึ่งปีหลังว่า ครึ่งปีหลังอันธพาลครองเมืองแทบจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรจนถึงปีหน้าถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง ยืนยันว่ายังไม่มีการสลับขั้วทางการเมือง มันมีการที่ไม่จับมือกัน แต่ว่าเขาก็รวมกันพอสมควรแล้วคือกลายเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่สองกลุ่ม แต่กลุ่มใหญ่ที่คิดว่ามันใหญ่อยู่แล้วเสถียรอยู่แล้วจะกลายเป็นเล็กลงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ตอนนี้เขารวมกันหนักๆซึ่งกลุ่มนั้นน่าจะมีสิทธิ์ได้มากกว่า 70% ภิกษุณีปายยืนยันว่า มองไม่เห็นภาพอดีตนายกจะกลับมาบริหารประเทศ แต่เห็นคนใหม่ซึ่งอยู่ในแคนดิเดตเป็นคนผิวเข้มตัวใหญ่ มีตำแหน่งมียศ แต่มันจะมีช่วงเปลี่ยนชั่วคราวก่อน โดยช่วงชั่วคราวนี้น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกันกับตอนนี้ แต่ว่าอาจจะมาให้ดูภาพสวยหน่อย หลังจากนั้นก็จะลงเป็นกลุ่มเอกชนล้วนทั้งนี้ หลังมีการจัดตั้งรัฐบาลยืนยันว่าไม่มีเหตุรุนแรงเพราะทุกอย่างนั้นถูกจัดไว้หมดแล้วรอแค่ประกาศวันที่เท่านั้น ท่านยมพูด 17 23 และ 45 หมอปลายพรายกระซิบเปิดลักษณะชัดๆของผู้นำคนใหม่ เป็นคลิปที่มีผู้คนในโลกออนไลน์ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากสำหรับการทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังหลังจากที่เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Woody Life เมื่อ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเธอนั้นได้ทำนายดวงเหตุการณ์เดือนพฤศจิกายนว่าจะมีการเปิดประเทศและจะมีเชื้อโรคเข้ามาพร้อมกับคนที่เดินทางเข้ามาประเทศนั่นเอง ทั้งนี้คลิปดังกล่าวถูกแชร์กระหน่ำในชั่วข้ามคืนและวูดดี้ได้ทำการต่อสายตรงถึงหมอปลายเพื่อให้หมอปลายนั้นเล่าถึงสิ่งที่หมอปลายมองเห็นหลังจากนี้ การเปิดประเทศไปจะถึงดวงปีหน้าซึ่งหมอปลายกล่าวว่า ถ้าเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายน 2564 คิดว่า โรคโควิด -19 จะหนักกว่าเดิมเยอะโรคจะยิ่งระบาด เราจะประมาทกันมากขึ้น โดยคำทำนายดังกล่าวนั้นถูกทำนายไว้เมื่อปี 2564 เพราะเห็นตัวเลขที่ลดลงจนคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรแล้ว จะมียาที่ใช้สำหรับป้องกันและแก้ไขได้ ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เอาเข้ามาหรือเปล่า กลัวว่ายานี้จะกลายเป็นของผิดกฎหมายหรือนำเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะมีการที่เราจะต้องออกไปเพื่อหาเอาสิ่งนั้นเข้ามาด้วยตัวเอง แบบที่หลายคนนั้นต้องออกไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศ นอกจากนี้คาดว่าจะมีระลอก 5 แต่จะเป็นแค่บางพื้นที่ เมืองใหญ่ๆ ปริมณฑลกรุงเทพ หรือที่เขาเตรียมตัวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะไม่ปิด ส่วนปีหน้านั้นจะมีการสู้กันอีกทีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สู้เพื่อให้เขาลง และอย่างที่ตนบอกว่าอาจจะมีการยึดกันช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็น่าจะทำไม่สำเร็จ ซึ่งยังไม่เห็นการลงจากตำแหน่ง นอกจากนี้ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน คือแบ่งกันมาเพื่อให้ทุกอย่างลงตัวมากขึ้น มีการปล่อยงบ กระจายงบกันมากขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจลง แต่ก็ยังไม่เห็น จนถึงเดือนพฤษภาคม 65 ก็ยังไม่เห็นณตอนนี้ นอกจากนี้ หมอปลายยังได้พูดถึงลักษณะผู้นำคนใหม่ โดยระบุว่าเร็วๆนี้ยังไม่เห็น แต่คนที่อายุประมาณ 50 จะได้ขึ้น ก่อนจะมีผู้นำคนใหม่ จะมีผู้นำคนเก่าขึ้นมาก่อน ได้จากการแต่งตั้ง จะทำให้คนมีปัญหาหนักกว่าเดิม หน้าตาของนายกคนต่อไปจะเป็นเพศชายอายุประมาณ 50 กว่าๆหน้ายาว หน้าปุปุหน่อยนะ สมาร์ท ดูมีวิสัยทัศน์ คนนี้น่ะเป็นขั้วใหม่แล้ว แต่ขั้วเก่าก็จะทำอะไรเร็วๆนี้ จะทำอะไรประมาณเมษายน มีนาคม 2565 น่าจะเป็นคนผิวเข้ม อวบ มาจากขั้วเดิม ฟ้าใหม่ขอลุ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม 65 อีกที ต้องลุ้นเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าจะตีน่ะ ตีให้หนัก และจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 65 แต่ถ้ามีนาเมษาเปลี่ยนไม่ได้ ความหวังเราเงียบยากแน่นอน แต่ถ้าตีได้น่ะ มีนาเมษามีการเปลี่ยนแปลง พฤษภาเตรียมตัว เราจะโชคดีอย่างแน่นอน